งาม
กล้วยงามๆหอมทองเนี่ย
เออหอมทองแพงแห้ง
โอ้
แพงหลายมันเมื่อขึ้นรถโดยสารรถโดยสารรถเป็นรถสองแถวเนี่ย
เออ เออ
คนแออัดยัดเยียดแง่มันตั้งกลางตั้งข้างมันคนนั่งเต็มหมดแล้วจะจะร่องกลาง
นั่งร่องกลางยืนติบัดโอ
เอออีนางนี่ก็
้
ห้องถือกล้วยทั้งหลังอย่างคนแง่กล้วยแตก
โอ้ โอ้ย้านคนแหย่กล้วยย้านมันเละ
แพงไปมันตัวกล้วยหน่วยเนี่ยมันเถอะ
อา
กล้วยไปหมด โอ้ยยังแง่ไรยังแง่ไรมันทั้งหมดทั้งหมดยังแง่ไรมัน ไม่ไปไม่
ขอนแก่นงามแสนดินแดนเสียงแคนดอกคูณงามรุ่งอรุณสวนดอกคูณบึงแก่นนคร ผูกเสี่ยวงานไม้หญิงชายเป็นตาสะอ่อน เป็นตาอ่อนสอนสาวงามนครขอนแก่นเที่ยวเขื่อนหนองหวายเพลินใจกับสายน้ำพองน้ำเจิงล้นนองหลั่งไปไม่เคยขาดแคลนเขื่อนอุบลรัตน์ทิวทัศน์งดงามเหลือแสน มาเมืองหมอแคนขอนำชมถ้ำค้างคาว ภูผาม่านผ่านมาภูเวียง ชื่อเสียงดังไกลมีไดโนเสาร์บ้านกอกมันจาทุกหลังคาบ้านนี้มีเต่า มาแวะกินข้าวไก่ย่างเขาสวนกวาง พระธาตุแก่นขามลือไกลไปถึงต่างแดน คือธาตุขามแก่น เนืองแน่นคนมาไม่ สางพระอารามหลวงวัดหนองแวงตั้งอยู่ใจกลาง อำเภอบ้านฝางน้องนางนั่งอยู่กลางใจ ภูผาม่านผ่านมาภูเวียง ชื่อเสียงดังไกลมีไดโนเสาร์บ้านกอกมันจาทุกหลังคาบ้านนี้มีเต่า เชิญแวะกินข้าวไก่ย่างเขาสวนกวางพระธาตุแก่นขามลือน้ำไปถึงต่างแดน คือธาตุขามแก่น เนืองแน่นคนมาไม่สางพระอารามหลวงวัดหนองแวงตั้งอยู่ใจกลาง อำเภอบ้านฝางซุปเปอร์ยาวนั่งอยู่กลางใจ ขากบ่ขากบ่
โอ้
บาดสีลงแหม
มาสิลุง
อุ้ย
โอ้ น่าสิว่าอำเภอบ้านฝางขายข้าวโพดใบโลดบ่อืด
เอ้ย ลงสีเลยปะลงสีเลย
โอ้
อำเภอบ้าน <laughs> ลงไปที่ประเทศบ่ อำเภอบ้านฝางขายข้าวโพดไปโลดบ่อืด
อำเภอบ้านหนองบัว
มวนฟังกันเนาะ
โอ้ signature ของอำเภอบ้านฝาง
ไว้
นะครับผู้ใดไกลไปไกลมาเส้นชุมแพขอนแก่นพี่น้องนะครับที่มีอ่าแผงขายข้าวโพด
อืม <coughs> เออ
นะครับตั้งอยู่
อืม
สองฝั่งทางนะครับระหว่างอำเภอบ้านฝางมา
อืม เป็น อืม
บ้านหนองบัวไปเส้นมุ่งหน้าไปทางอำเภอชุมแพ
เออ
เป็นข้าวโพดก็
จากชุมแพเขาขอนแก่น
ข้าวโพดข้าวโพดแก่บ่ได้
อ่าข้าวโพดข้าวโพดหยังคือแก่บ่ได้
เป็นหยัง
ข้าวเหนียวน่ะข้าวโพดข้าวเหนียว
เฮ้ย
พอพอพอซ้อมไปฟังเถียงเพิ่นว่าซี่แห้ละซ้อมฟังเถียงเพิ่นว่ามึงคือบ่ใส่เปียหน่อยนำไว้คันใส่หมดมันก็ใส่ใส่บ้านไผ่มันตัวใส่
โอ คันที่ใส่ผมอำเภอมันมันสิบ่จบเพลงไง
เออใส่หัวบ่บ่ได้เออมันบ่จบเพลงไง
แต่ว่า ไอ้นี่แต่งเพลงดีเว้ย
โอ้เป็นไดเป็นไดให้จะหอจะหอจะหอ
โอ้ยสามหอเลย
ให้สามหอเลย
สามหอเลย
เพลงนี้คือเว้าเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่น
เกี่ยวแก่ขอนแก่น
แหล่งท่องเที่ยว
คือว่าขอนแก่นเนี่ยทุกอำเภอมี คุณประโยชน์และคุณทรัพย์ทุนทรัพย์หมดทุนเสียแนว
แม่นครับผม
มีศิลปะหมดทุกจังหวัดทุกอำเภอ
โว้ยทุกทุกอำเภอเลย
ทุกอำเภอเลย
อ่าทุกอำเภอเลย
จังชุมแพสิก็มีที่มากันเนี่ย
เอกลักษณ์ของไผของมัน ชุมแพก็มีที่มา
คือที่มาแต่ตะกี้คนขายผักขาวมานี่นั่น
อื
อืมแล้วเออมีผ้าแพร่ผ้าหยังมาร่วมกันเว้ยขายผ้าแพร่ผ้านั่น
มชุมแพ โอ้
มาชุ่มกันเป็นแรงชุ่มชุ่ม
โอ้ผ้าผ้าผ้าขาวม้าเอิ้นผ้าแพรนั่นล่ะ
เออผ้าแพร่สมัยก่อน
โอ้ ผ้า อ่า พี่น้องขออนุญาตขยายความนะครับผ้าแพรคือคำเว้าของภาษาอีสานบ้านเฮาของคนขอนแก่นนะครับเนี่ยเนี่ยผูกแอวเนี่ยคือผ้าแพร
อืม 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 เออเดี๋ยวผ้าแพร่ผ้าแพร่ผ้าแพร่
แพรผูกแอวบัดนี้คันภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าผ้าขาวม้า
ผ้าเขามา
อ่านะครับผมนี่ของข้ออยู่นี่เอิ้นผ้าแพรนี่
เขา เนี่ยนี่ผ้าแพร่ผ้าแพร่
อืมนะครับ
ตะกี้เขาจะขายผ้าไหมผ้าแพร่ผ้าแพร่ผ้าแพร่เพไหม้เนี่ย
โอ ครับ
ผมเป็นผ้าแพร่ฝ่ายขึ้นสมุยเนี่ย
โอ้
ตำมาแข่งกันซุ่มรวมกันมาซุ่มเหมือนกัน
มาซุ่มกันอยู่หั่น ก็เลยใส่แต่ว่าอำเภอชุมแพเลย
โอเจียนโอเจียนแกเออเอาเจียนแกมา
โอ้
อยู่วังเออเอออยู่วังนี่อยู่วังกลางๆนี่ละ
ที่มาของอำเภอชุมแพ ข้อมูลนี่จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมันมีรอยมันมีรอยนี่รอยกลัวเลยว่า
โอ้ อันนี้ให้ร้อยกว่าเลย
ฉะนั้นชุมแพเนี่ยเป็น
เออ
อำเภอที่แรก
ครับ
ของขอนแก่น
ของขอนแก่นเลย
อำเภออำเภอหนึ่งคือกัน
โอ
อำเภอแรกอีหลีคืออำเภอของขอนแก่นเฮานี่คืออำเภอนั่นนี่แหละ
้ อำเภอไหนบ่
ชนบท
ชนบท
แม่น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 ชนบทละแม่น
อืมเป็น
ชนบท
ตั้งเมือง
อำเภอแรก
ก็แรก
แม่นตั้งเมืองขอนแก่นอยู่หั่นแล้วก็ยังย้ายมาบ้านดอนบม
โอ้ อื
ตะกี้เป็นอำเภอชนะแดดเด้
ม ไปใส่มาใส่มันก็สิได้กันเต้าห่มโอ้ยเนาะ
อ่าสวัสดีครับปัจจุบัน
บ้านสวัสดีอยู่ใกล้สิจบคลิปเรา
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมด้วยลูกๆเด้อ
ครับผมพี่น้องบ่าวโจศักดิ์ใจดี อาจารย์ชัยศิลป์นามทุงคำให้มาพอพี่พอน้องมือนี้ในรายการมุม
ครับครับ
มุมเมามวน
เมามว นนะครับผมทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ Channel นะครับก่อนสิรับชมนะครับความบันเทิงสาระอันหันษานะครับในช่องเฮาฝากนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ผู้ใดพันกดติดตามกดติดตามเขามาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เยี่ยมชมโฆษณาให้น้ำครับ
<coughs> จุศักดิ์ชาแน ล แต่ว่า แต่ว่าติด ติดตามห้องจากหน่อยอยู่เลยเนาะเพิ่นเพิ่นว่าบ่โทษในกันแล้วดอกพ่อยาวบ่บ่โทษกันแล้วดอกว่าน่ะ
ว้าย อ่าหน่อยหน่อยสำหรับผู้อื่นแต่ว่าสำหรับเฮานี่หลายแห้ง
อืม หลายเด้หลายแห่ง
นะครับหลายแห้งนะครับตอนนี้
หลายแห่ง
สามพัน กว่าแล้ว
โอ้
นะครับ สามพัน กว่าแล้ว
มันบ่น้อยเด้นั่นมันบ่น้อยเด้
บ่น้อยแล้วนะครับ สามพัน เทียบเท่าเทียบเท่าสามล้าน
สามล้านเฮา
นะครับสำหรับกำลังใจที่พี่น้องมอบให้
บ่ บ่ว่าที่เฮาเฮ็ดไปนี่บ่ว่าบ่หวังหยัง
นะ ครับ
หวังว่าให้จันลงว่าเห็นหน้าหน้าจอก็พอแล้ว
เอ อให้พี่น้องให้ให้พี่น้อง
บางว่าพี่น้องเห็นว่าท่านไม่ตาย
บ่ทันบ่ทันได้ตายว่ายังอยู่ตัวซื่อมันยังคนว่าซะทน
เออ
เออเท่านั้นจุดจุดมุ่งหมายมีเท่านี้
จุดมุ่งหมายคือตัวนี้
มีเท่านั้น
นะครับผมพี่น้องแล้วก็ฝากการฝากงานนำนะครับหมอลองหมอลำซูเปอร์เน่าซีเสืออีสานเฮาก็ยังรับงานรอรับใส่พี่น้องแรงศรัทธาเจ้าภาพคือเก่า
อืม อืม กฐินไปติดต่อมาเลย
ครับผม
เออเรียนบ่ต้องห่วง
อ่า
เออมักฟ้อนก็ได้ฟ้อนมักไห้ก็ได้ไห้มักหัวก็ได้หัว
นี่ มีทุกรสชาติ
เออพระเอกนางเอกเนี่ยบ่มีแต่ผู้เฒ่ามีแต่ผู้หนุ่มหมด
ครับผมพี่น้องนะครับลองเบิ่งพี่น้องหมายเลขโทรศัพท์มาก่อนหมู่เลยมือนี่
อืม ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่เด้อ
นี่นะครับผมมือนี้คลิปนี้เปิดหัวมาด้วยผลงานเพลงของอาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่งคำให้แต่งเองแปลงเองนะครับจากไปปากกา
เพลง อืมซื้อเพลง
นะครับผมซื้อเพลงมา
เอาโจซักเป็นผู้ตั้งซื้อเด้อ
อ๋อบ้านตังซืนบ่นี่
เอาเขียนไม่พี่ว่าเขียนเขียนเพลงอันนี้แน่อาจารย์เพลงหยังอ่อนซ้อนขอนแก่น
อ๋อ อ่อนซ่อนนครขอนแก่น
เอออ่อนซ้อนนคร
น่าชื่อเพลงอ่อนซอนนครขอนแก่นเป็นไดครับครูบาอาจารย์หมอบ่ชื่อนี่
อืม โอ้ยเหมาะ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 
เออออนซอนนครขอนแก่นนะครับ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เอ่อก็เป็นเรื่องเล่าวของจังหวัดขอนแก่นเฮานะครับอำเภอนะครับย่อๆคันสิใส่ทุกอำเภอมันก็บ่
ย่อๆย่อๆย่อๆ
อืม
จบง่ายก็เลยเอาตั้งแต่อ่า
ขอน
signature ของ
อืม
เมืองขอนแก่นเฮาโดยเฉพาะเลย
จังจังน้องวายสิคนบ่ใครรู้จักเลยเนาะ
อื
บ่บ่ฮู้จักแต่ว่าคนนอกพื้นที่บ่ฮู้จักโอ้ยว่าบ่ฮู้จักฮู้จักหลายเด้โดยเฉพาะหน้าแล้งนี่เขื่อนหนองหวายนี่
ม อืม แล้วไหว
ว้ายหน้าแล้งไปเล่นน้ำโอ้ยงามคือหยังนี่สไลเดอร์
แต่ แต่
มูลตวาดพุ่นแล้วเนาะ
แต่แต่
เป็นเป็นเป็น
อ่า
แต่ซื้อเก่านั่นเขื่อนพองหนีบเนี่ย
ครับ แม่นครับซื้อเก่าเขื่อนพองนี่
คลองหนีบเนี่ย น้องหวายเนี่ยผมก็มาเอาบ้านห้องแยกสายแยกน้ำคลองออกส่วนนี้
อ่า เอาแต่กี้ไปไสไปพ้องหนีบเออ
เออพองหนีบ อันนี้มันเป็นที่มาตัวมันเป็นผู้ต่อกันได้ว่างั้น
ก็มีที่มาอีกติพอ
เออเขาว่าขันน้ำมากันนางเขียวคอม
ฮะ
เอาแล้วเรื่องโบราณ
นั่ง
นางเขียวคอม
นั่งเขียวคอม
ผู้เวียงเนี่ยขันเป็นวงเด้
โอ
บ่อยน้ำท่วมนางเขียวคอม
้ โอ
เขียวความกินปิ้งนี่ติ
เออเขียวคอมบ่คนเลยเขียวคอมเขียวคอมนี่เป็นลูกพญา
เขียวคอมเป็นลูกพ่อย่าบ่แม่นอีเขียวกินปิง
เออลูกพญา บานี้บานี้น้ำเขาจะเกิดน้ำมาท่วมมันหมาบักทอกแปดศอกพระท่านมื่นตาแปดว่าพระท่านมีเขียว
อืม ปลา หมาเนี่ย
หมาเท่านั้น
ปาดมาสิตัวใหญ่แฮงแท้
มายันเคลื่อนขาด
นี่
เป็นพ่องนี่โตสุมื่น
โอ้หมาบักทอกเนี่ย
เออ
ปาดพี่น้องขึ้นเบิ่งเอาแปดศอกบ่ทันได้มื่นตาอยู่
แปดว่าพระท่านมีเขียว
แปดว่ายังมันมีเสียวอยู่
เออ
มันก็สิตัวใหญ่แฮงแท้โอ้มายัน
ใหญ่เหรอยันเคลื่อนนี่ขาดเนี่ย
ยันเคลื่อนขาด
เออขาดขันคู่ขาดยังจะความขาดเนี่ย
อ่าคู่คู่ขาดอ่ะ
ก็เลยเป็นผู้เวียงมาโตสุมื่นอืมอืม้
โอ
นี่ที่มาของอ่า
นี่คือที่มา
ที่มาของผู้เวียง
บ่เรื่องก็มือรัดเลยล่ะบ่เรื่องขึ้นพ่อหนีบเลยบางนึงน่ะ
เบ้าเรื่องเคลื่อนพวกนี้คือไปฮอดเคลื่อน
อ๋อมันก็ผู้เวียงมันไม่ต่อกันนี่
โอ้มันมันต่อกันมันต่อกันมันเป็นเขต
อ๋อต่อกันเนาะ
เว้ยมันเฉียดด้วยมันผู้เวียงพวกนี้มันต่อจากผู้เวียงผู้เดียว
เออ อื ม
หมาหมาตัวนี้มันหัวก็เกิดมาเด้อ
โอ้ยหมาอดเกิดตะโดนแล้ว
เจ้วันหัว <laughs> ตัวใหญ่บัดนี้มันถอนลูกคอกอันปลาว่านบ่สนอง
แต่ แปดศอกท่านมื่นตา
เออ
เออบ่
แปดว่าพระท่านมีเขียว
เออ
อ้างไหนบ่
ปาด
ส่วนที่มีเขียวมันในซ้ำไหน
โอ้ยขึ้นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเราตอนนี้มันอยู่ไสผู้ใดเลี้ยงมัน
โอ้ย ตายแล้ว
<laughs> หมาบักทอกเนี่ย
ว่าไม่คือไหมเดี๋ยวพอเป็นบ้าหุ่น
โอ้
ผู้ทอไว้ฟัง
ย กูต้องเป่าต่อมาอีก
บอกต่อมาอีก
ปาด
บ่บ่เรียนเครื่องเอาไว้ไปฮอดผู้ยังแล้วมัน
เอามันมันต่อกันมัน
ต่อ
มันต่อกัน
ต่อกันมันต่อกันต่อกัน
กันนี่ เอาน้ำไหลมาจากผู้เวียงคนนี้น้ำพ่นขึ้น
อ่า ครับ อ่า
อืม
เริ่มแรกคือแม่นอีหลีนะครับอ่าผมเป็นบ่าวน้อยหูจักความก็ว่าไปไสไปไสไปเล่นพ้องนี้
อืม
เออ
หลังๆนี่มาจังว่ามาเป็นหนองหวายจังว่ามามาเป็นเขื่อนหนองหวาย
ต่อว่านี่ก็ขายข้าวโพดดินี่
บ้านหนองบัวเฮานี่
บางเพลงเออนี่
อ่า signature ของบ้านเนาะ
มาใช่ว่ากินขายข้าวโพดไปโหลดบ่อึดนะใช่ว่ากันนี่
เออ
ลงทางเชิญบ่
เอาลงสั่นบ่อันซุปเปอร์ยาวตัดออกเลยติบ่มีผู้ฮู้จักบ่
งาสั่น บ่ไม่รู้จัก
<laughs>
ฟังการขายข้าวโพดไปโลดบ่อึด
โอ้เอาอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์ชัยรับพิจารณา
อันแต่งสิ พวกพวกสิบรองเขาประกาศซื้อเลย อย่างเอ๊ะบัดเพลงไม่ดีมาลงแบบนี้บัดสินะ
แต่ว่าข้าวโพดบ้านฝางพี่น้องแซ่บอีหลีนะครับพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมาเส้นชุมแพขอนแก่นก็แวะซื้อแวะอุดหนุนนะพี่น้องเด้อเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน
บ้านของข้าวโพดแต่ว่าทางอ่า
นะครับอำเภอบ้านฝางบ้านหนองบัว
ทางเมืองเลยเปิดเรียนกล้วยไว้
ทั้งหมดเลย
กล้วยหอมเหมือนเป็นบางหน่วยเงี้ยเงี้ย
กล้วยหอมทอง
เออหอมทอง
โอ้หน่วยใหญ่
เดี๋ยวเขาเจ้าปลูก
หน่วยเดียวกินสองคน
ไปตามซื้อน้ำใบ น้องฮักมันเอามาขายต้นละต้นต้นหนึ่งหลายเลยล่ะกันนะ ต้นเดียวนี่สองพันห้าพอพะนะ
ต้นกล้วย
เออพันมันน่ะ หน่วยมัน
โอ
ไม่พอ้โอ้ยล่ะบ่มีเงินดอกเอาเอาขึ้นเด้อ <laughs> มันสองร้อยกว่าพอได้เอาอยู่บ่ได้พอบ่ได้มันก็เลยแก่ขึ้น
เออ เออก็เลยแจขึ้น
อืม นี่นั่งนี่ปะ เด็กกล้วยเด็กกุ้งน้อยเพื่อนน้อยกล้วยเนี่ยงามมา
กล้วยงามหอมทองเนี่ย
เออหอมทองแพงแห้ง
โอ้
แพงหลายมันเมื่อขึ้นรถโดยสารขึ้นรถโดยสารรถเป็นสองแถวเนี่ย
เออ เออ
คนแออัดยัดเยียดแง่มันตั้งกลางตั้งข้างมันคนนั่งเต็มหมดเลยจะจะล่องกลาง
นั่งร่องกลางยืนที่บันโอ
เอออีนางนี่ก็
้
ห้องถือกล้วยทั้งหลังอย่างก้นแง่กล้วยแตก
โอ้ โอ้ยันคนเนี่ยกล้วยยันมันเละ
แพงไปมันตัวกล้วยหน่วยเนี่ยมันเถอะ
อ่า
กล้วยไปหมด โอ้ยยังแง่ไรยังแง่ไรมันทั้งหมดทั้งหมดยังแง่ไรมันแง่ลงมันลง
อ่า
รถจอดเอียด ไอ้หนึ่งวางในอายุหลัง
อายุทางหลังอีนั่งเนี่ย
เออ อ่าคุณครับคุณครับ ปล่อยผมอยู่นี่ครับมันทีมเงาเลยครับของผมเนี่ยครับ มันไม่กล้วยเลยครับของผมนะครับข้ากันเลยครับ
โอ้ โอ้ยนั่งมันอย่างกล้วยมันเสีย มันกำไว้ กำทั้งหลังอ่ะ
กล้วย กล้วยรู้แต่โม่รู้แต่โม่
กำกล้วยไว้ทั้งหลังอ่ะ
เออกำเห็น
กำอยู่หันแล้วบ่ว่าง
กำวางเลยบัด
รถเบรกมาได้กัน
เอออย่ากำนั่นละ
อย่าแย่ไรอย่าแย่ไร
ไงไง
ฮอนมองจอดบ้านนี่
เอาจอด
กำบ่ว่างอ่ะ
อ่าอ่าอ่าคุณครับคุณครับครับ เอ่อวางผมครับวางผมลงมาเลยนะครับ อันนี้มันกล้วยเลยครับของผมมาครับเลยครับ โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษโอ้ยนึกว่ากล้วย นี่คนมัน
คือผู้มักกินกล้วย
เออมากินกล้วยนั่นล่ะบ่คนบ่คนถือกล้วยขึ้นรถแง่กัน มันจะเละ
ปัญญามันเละ
ยันมาเละกำ
คือข้อเสียของกล้วยนี่คือคันเละนี่มันสิบ่แซ่บ
กินบ่ได้บ่เสียบ่
ต้องรักษาไว้
แล้วกำไว้กำไว้รักษามือเสียงทางหลังเลยข้างหลังคนหลายทางหลังเลยเสียงเอามือบังไว้สินะ
เออ
กล้วยลงออกจากมือจะเหิงบู ไปเศร้าถือนั่นตัว
แง่กันแง่ไรๆอ่ะมันก็เศร้าไปพอดีปั๊บเลยดิ
โอ้ยเออพอเดี๋ยวเลยไอ้เหล็กบ่ปากบ่ไอ้แล้วไอ้สั่นนั่นนะ รถจอดเอียดครับครับปล่อยเลยแหละครับปล่อยผมเลยแหละครับปล่อยเลยครับครับ ผมสิลงเลยแหละครับต้องขันบ่ปล่อยผมลงมาได้เลยครับ เออเอาเอาโอ้อันนี้มันกล้วยครับมันมันกล้วยเลยครับเด้อ เอาไว้จะว่าเพจผม
<laughs>
โอ้ยขอโทษค่ะ นี่คนคนสะเพาของคนสะเพาเด้อ
โอ้ แต่เลือดตัวบักอันเจ้าของกล้วย
บ่ปากได้บ่ปลอมนั่นก็ได้อยากอายที่ได้บ่หานั่นก็ได้
เขากำที่แรกก็แทนที่สิบอกก็บ่บอก
เออบ่บอกได้หนึ่ง
ก็อยากอยากอายเนาะ
อยากอายคนนี่
บ่แม่นยันอีนั่งนั่นอยากอาย
คนก็มีทั้งหลังก็หลายเนี่ยทั้งกลางก็หลายทั้งหน้าก็มีคนเนี่ยไอ้นี้อยู่กลางแล้วก็มีเนี่ยอยู่จับอยู่เนี่ยสวมกันยังเสีย
เออ เออ เออก็ด่ากันอ่ะ
ก็ด่ากันได้เสียอันนี้ก็รักษาตะกล้วยอีนี่รักษาตะกล้วยมันออกจากมือถึงบ่กล้วยเศร้าหาไม่ตัวเออได้เครือคือว่ามันเฮียว่ามันเฮียตัวกล้วยคิดว่าจังซั่นนะ
เออเออ เออ เออ เออ
แต่มันมันกล้วยบาดนี่ไปอธิบายค้างเลยสองคน
โอ้ ยเอาละ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาไม่
เออไม่ขึ้นมาแล้วเออ
อาจารย์ไม่เคยมาแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์เออดำเนินการทานแล้วนะพี่น้องอาจารย์ไม่เคยประหารแล้วเด้อนะครับผมพี่น้องสำหรับแฟนคลับของอาจารย์ไม่เคย
เออไม่ขึ้นนะ
รอติดตามรอรับชมในคลิปต่อไปคลิปนี้สมควรแล้ว
เออ เออเออ สมควรแล้ว
นะครับก็สิได้หันอวยลง
เออก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รักเรียกเคารพ
นะครับ
<laughs> ย้ำเบาจ่าเด้อมันมีผิดพลาดนักปราชญ์ยอมหลงธรรมดาการเว้าการจาที่ดีแน่บ่ดีแน่
ครับ
เออที่เคารพแน่บ่เคารพแน่ก็มีเนี่ยคุณคนว่าว่าเคารพหมดเลยครับอยู่นี่เคารพการพูดการจาเมื่อพ่อย่ากับลูกหลานนี่เลยนะครับสิ่งที่บ่ควรบอกก็บ่เว้าดอก
เออ ครับ
อันนี้เป็นนิทานมาจังเว้า
ครับผม
บ่ได้แต่งบ่ได้บักแบนหน้ามือสิใส่ไผ
เอาลืมถามตัวละอีนางอันอีกำกล้วยมันอยู่ไสซุมื้อนี่
ตายแล้วตายเมื่อแล้วบักอันเจ้าของกล้วยก็ตายแล้ว
บ่คันมันยังผมสิไปยืนทางหลังมัน
โอ้บอกไม่ขึ้นไหมอันนี้ถ้าพอเป็นบ้าหุ่นไหวไฟ
เห็นเห็นไม่ขึ้นมาเลยหยาดบอกว่าไม่ก็ไม่
อาจารย์ไม่ขึ้นมาก่อน
มันจะมามาบอกก่อนอีกแล้วนะก็ได้
อ้าวสมควรครับพี่น้อง
ขอท่านผู้ชมที่หลักเลยขอรบเด้อวันขึ้นบ่รอดถ้าปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮากะบ่ยืนหอดลอยต่อเรื่องมาเรียกว่าแก่มัจจุแลลำนาจาตานสุญามหากันตั้งหน้าไปสู่สายสวรรค์ในเด้อไปบำเพ็ญทานศีลคู่สวรรค์แรงเศร้าตื่นนุ่งเศร้าให้ตักบาตรอย่างหันตอนกลางวันแต่งเพี้ยนค่อยคำบุญสินำสนองอยู่กุศลสู้อยู่สงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์เด้อท่านที่รักเลยครับชาติศาสตร์กษัตริย์เราจะลงเอาไว้รักษาไว้เด้อครับสวัสดีครับพ่อซุปเปอร์ยาว
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีอาจารย์ชัยศิลป์นามทุงคำให้ครับมือนี้ลาพี่ลาน้อง
ขอกล่าวคำว่า
ขอให้พี่น้องมีความสุขครับสวัสดีครับ
ดีครับ